สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ พบกับบ่าวโทนครับ นี่คืออีกหนึ่งอาชีพเสริมนะครับ ของทางร้าน ก็คือรับตัดเย็บนะครับ ถ้ามีผ้ามาให้ตัดให้กะสามารถที่จะตัดได้นะครับ บ่ว่าจะเป็นชุดผ้าไหม แพรไหม หรือว่าไอ้ซิ่นสรงนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดผ้าฝ้าย แบบใดก็ได้นะครับ ให้แต่ว่ามีผ้ามา แล้วก็อยากได้แบบใดทรงใดนะครับ มาบอกช่าง ถามช่างได้นะครับ เพิ่นสามารถที่จะให้คำแนะนำหรือว่าจะตัดเย็บให้ได้นะครับ หรือว่าจะรับแบบตัดขา แก้ทรง เอาเอวออก เอาเอวเข้านะครับ ไอ้เสื้อกางเกงนะครับ สามารถที่จะมาสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ ร้านบ่าวโทนอยู่ที่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะครับ ร้านเสริมสวยเหมยลี่บิวตี้ซาลอนนะครับ นี่ก็จะเป็นผ้าไหมนะครับ ที่ยังบ่ทันได้หยิบ บ่ทันได้หยิบตรงนะครับ ก็คือว่าเป็นผืนที่ทอแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัดเป็นผืน เป็นผืน เป็นผืนไว้นะครับ ยังบ่ทันได้หยิบ อิหยังเพิ่นเอิ้นอิหยังกะบ่ฮู้คือกันนะครับ เพราะว่าภาษาซิ่น ภาษาผ้าไหมเพิ่น เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังเลือกดูนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนไปเย็บ จะเอาแบบไหนเย็บแบบไหนนะครับ
นี่
ก็จะยืนจ้องได้ ยืนหัดจอง
អានោះវាអានោះកូននឹងទួន
นี่
កូនไง เอามือไง
เนี่ย สวยนะครับ แต่ละลายแต่ละสีคือเป็นผ้าไหมนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าไหม สีสิ่ว สีปลาซิวลงฮ่องพุ้นนะ ผู้เฒ่าว่ะ <laughs> สีสิ่ว สีสิ่ว สีบ่มีในพจนานุกรม <laughs> สีสิ่ว บอกบ่ถืกนะครับ ว่ามันเป็นสีแบบใด แต่ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นว่าสีสิ่วนะครับ สีเขียวแมงทับนี่ครับ สีนี้ อันนี้จะเป็นสีดอกบานเย็น แต่ละตัวนะครับ ผ้าไหมจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าเพิ่นจะเหลื่อมนะครับ เฮาแนมเบิ่งเนี่ยมันจะเหลื่อม มันจะเงานะครับ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเลยนะครับ พื้นผิวเพิ่นเนี่ย ถ้ามีความเก่าเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเก่าแบบธรรมชาตินะครับ มีเสน่ห์นะครับ สำหรับไอ้
นะคะ ทุกผืนเนี่ย
มัดเองตำเอง
มัดลายเอง
พุ้นนะ
เอาอีหลี
โปรโมทเจ้าของอีก
เนี่ย มัดเองเบิด
มัดหมี่เองนะครับ แล้วก็
มัดเอง
เลี้ยงม่อนเอง
เลี้ยงม่อนเอง ตำเองนะครับ ทอเองว่าซั่นเถาะ แล้วก็สิมาตัดเอง เย็บเองบัดนี้ เหมยลี่
ว่า 50 60 ดง
บิวตี้ซาลอนนะครับ สมัยแต่กี้เลี้ยงม่อน เลี้ยงม่อนหาม่อนง่ายนะครับ ทุกมื้อนี้ป่าม่อนเริ่มสิยากแล้วนะครับ ป่าม่อนเริ่มสิหายากแล้ว ซุมื้อนี้คนเลี้ยงม่อนก็ต้องปลูกม่อนเองนะครับ สมัยแต่กี้ก็ว่าไปเก็บอยู่พุ้นละ เกษตร ศรีสะเกษก็มีนะครับ แต่กี้เขาปลูกม่อน ปลูกม่อน แต่ทุกมื้อนี้ก็คือจั่งเห็นถางถิ่มหลายเติบนะครับ <laughs> นี่ ร้านเสริมสวยก็ยังเปิดนะครับ พี่น้อง ร้านเสริมสวยก็ยังเปิดปกตินะครับ ทักสอบถามจองคิวได้เลยนะครับ เพราะว่าบางคนมาก็บ่ว่างนะครับ บางคนขี่รถผ่านมา มาเห็นหน้าร้านแวะจอดก็บ่ว่างนะครับ บางคนตั้งใจสิมาหลายมื้อแล้ว มาบ่ถืกช่วงจังหวะนะครับ ก็บ่ได้เฮ็ด แต่บางคนเพิ่นก็ทักเข้ามานะครับ ทางเฟซ สิรินภานะครับ สิรินภาสุภาพนะครับ ทักเข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวไว้ ว่ามื้อใด มื้อใด วันที่เท่าใด เวลาจักโมง จักโมงนะครับ เฮ็ดอีหยังนะครับ เฮาก็จะได้คำนวณถืกว่า สระ เซ็ต ซอย หรือว่ายืด ย้อม เฮาต้องใช้เวลาจักนาที จักชั่วโมงนะครับ จะได้ลงเวลาแล้วก็รับลูกค้าคนอื่นต่อได้นะครับ สำหรับผู้ใดที่ต้องการเสริมสวยนะครับ ส่วนงานเย็บผ้าตอนนี้ก็คือมื้อวานเคลียร์ของลูกค้าเก่าไปหมดแล้วนะครับ มื้อวานนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับใหม่ครับ ผู้ใดที่ต้องการเอาผ้าเอาเสื้อมาแก้ทรงนะครับ ยังรับอยู่นะครับ หอมกระเทียมก็ยังสั่งได้นะพี่น้อง ผู้ใดต้องการหอมปลูก หอมแบ่งปลูกนะครับ หอมพันธุ์หอมแนวนะครับ ทักเข้ามา 097 304 380 3890 นะครับ 097 304 3890 นี่พู้นเบิ่งติล่ะ มีแต่ผ้าไหมครับ งัดออกมานั่น บ่มีหยังเลย มีแต่ผ้าไหมอ้อยต้อยครับนั่น นี่เป็นผ้าไหมเก่านะครับ ตั้งแต่เพิ่นเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมสมัยแต่กี้นะครับ ทุกมื้อบ่ได้เลี้ยงแล้วครับพี่น้อง สิมีก็คือว่า ไปซอยงานมาจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ หรือว่าผู้นั้นเอามาฝาก ผู้นี้เอามาให้นะครับ เอามาฝากมาต้อนนะครับ หรือว่าเอามาจำเอามาขายก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ มีที่มาที่ไปนะครับ นี่ สีทองคืองามแท้
ជប់គ្នាល្អ យើងชอบ ដាក់ជើងទៅល្អ យើងชอบ ដាក់ជើងទៅ
អញថា អាខៀវខៀវ អញគេថា
ដាក់ជើងទៅ ដាក់ជើងស្លៀកផងមួយ អាវស៊ីខ្មៅ
នេះអាខាងនេះ ត្រូវណាស់នោះ ของអស់ ថ្ងៃទី
ថ្ងៃកពូថ្ងៃនេះ ពងថ្ងៃថ្ងៃមក
ទៅថាអីទៅអញ
นี่แหละครับพี่น้อง บ้านเฮาก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละมื้อก็กินข้าวเช้าแล้วก็หานั่นหานี่มาเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เข้าศรีสะเกษนะครับ ก็จะไปเอาหอมกระเทียมมาขายนะครับ ตอนนี้ก็พ่อเฒ่าก็ไคแน่แล้วล่ะครับ กินข้าว ใช้ชีวิตดูแลตัวเองก็ได้ดีนะครับ เหลือแต่แต่งอยู่แต่งกินนะครับ ที่ต้องหาจัดเตรียมให้เพิ่นนะครับ ส่วนการใช้ชีวิตอย่างอื่นก็โอเคนะครับ ดูแลตัวเองได้นะครับ ทักสอบถามได้ครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ พี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาเพื่อกำลังแรงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ